สบายดีท่านผู้ชม พอก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดปวกได้อันนะ ล้ำของเขาพี่น้องเอ้ยล้ำห้อยเก่าเขา ได้หาดอกนี่เด้ ล้ำเก่าเขา หอมหอม ล้ำของเก่าเขาก็เลยได้เท่านี้ เหลือแบบเหลือเขาเห็นน่ะนะพี่น้องเหลือตาเขาเขาเอาบเบิด ก็เลยได้มาเป็นของข่อย <laughs> มากับผัวเด้อพี่น้องเด้อ ผัวเขาก็อยู่แจหนึ่งข่อยก็อยู่แจหนึ่ง ข่อยมาขุดจิโร่พี่น้องข่อยหาขุดจิโร่ก็เลยพ่อเฮ็ด พอได้ซื้อว่าได้เห็นน้ำหมูเนี่ยเนาะ เห็นซองอ่อนน้อยได้ป้าโตสะออนซอนเด้ ข่อยก็เลยมา ข่อยมาขุดจิโร่พี่น้องเอ้ย จิโร่เขาก็บ่ได้บ่หลายเด้อมื้อนี้ ปวงบ้าเลาะหาเฮ็ดแหน่แล้วก็ ไปหาคุยจิโร่หมองนางคิงเพิ่นเคยไปกับแฟนเพิ่นนะ พอไปเบิ่งแล้วบ่มีจักคุยพี่น้องก็เสียเวลาลบมาทางพี่คือเก่า จักอยู่ซ้ายกันหน้าก็ได้ มาเบิ่งผัวเขาก็เห็นอยู่บ่เฮ็ดนะเฮ้ย นี่เด้นี่เฮ้ย
เฮ็ดเลยเฮ็ดเอ้า จะบานไปเลย
เอาได้ไหมจิ้มเอาได้ไหม นี่ ขุดเอา
นี่คือกับบักหลาย
เออเด้ โอ้ยบุญสองผัวเมียเด้เนาะ มันสิหมุนเด้เนาะไม้กับเฮ็ดปนกันนะ
บ่เป็นหยังดอกหน่อไม้อยู่ลุ่ม จูมเลยเฮ้ย
จูมกับมี โอ้ยบุญสองผัวเมียเถอะเด้เนาะ มาโละแต่หึงเนาะเฮ้ยเนาะ โหดเลย เอาขุดเลยขุด โอ้ย
เอาแบบนี้เด้อพี่น้อง
กล้องถ่ายน้ำกระยมบ่นั่นโพดเลยเห็นว่าก้นเอาพี่ชังก็ได้ โอ้ย
ได้เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดแล้ว
เบิ่งเขี่ยทุกคนมีดอกจูมนะมันจะมูใหญ่อยู่ดอกเลย จนนั่งเต้งเบ่แหละนะแถวนั้นนะบ่เขี่ยซะก่อน หน่อไม้แล้วบ่แยกใส่ถุงยางเนาะ คิดว่าบ่ได้แล้วละว่ะ เฮาบ่ได้แล้วละน้าเอ้ยว่ะบ่มานแล้วแหละ
มาถ่ายเฮ้ย
เฮาบ่ได้น้ำหมูแล้วแหละว่ะ เฮ็ดนี่
เบิ่งในมือนะเสียมมาของเขาไม่เสียม เขายังย่านได้สับไปสับมา
ย่านบ่
ย่านเสียมตัวเองผลเลยโอ้ย เป็นสีเนาพี่น้อง
พอแล้วเจ้าจังหอมเนาะ ย่างมาแถวนี้ละหอมดิว่ะ โอ้บานเบิด
จนมันบานเบิดดอก
บานเบิดเลยเนาะเฮ้ยเนาะ วาสนาอีผึ่ง
เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
โอ้ เอาในแม่ขอสิถ่าย เสียดายเนาะบานบ่ละ
บานไปเลยพี่น้อง
ก็ย่าดีกว่าบ่ได้เฮ็ด
ดีกว่ามันเน่า ได้อยู่จำนี้ก็กินได้
โผดลูกโผดหลานแล้ว พอได้ไปตื่มตัวเจ้าหาวานนี่ พุ่นเด้อค่อยๆเด้อมันหักบ่เด้อ โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ตกเขาไปบ่อแล้ว
ค่อยนึกว่า พูนพูนพูน นี่เด้เจนี่กะ ก็มาเอาให้ฮะ นี่เด้พี่น้อง มือดึงเอาก็ได้ไปจัก
โอ้ตัวนี้สูงยังได้อยู่ ดอกแข็งๆดอกยาวๆ
อยู่ในพวกพี่น้องเห็นบ่พวก
โอ้มีดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่
จะได้เนาะบ้านเบิดละ
บานเดี๋ยวใครดีกว่า บานสันพอดีกินนี่
มา
พอดีแซ่บแล้วสัน
ค่อยๆเริ่มจะหักเบิดละค่อยนะเฮ้ยมึงคนญาติดอก
โอ้ยดอกกำลังแข็ง
สองผัวเมียเฮาแหละได้ หันใบมันน่ะหล่นเบิดละหันเก็บมาไหม ล่างเอา ค่อยๆค่อยๆ กะนาเอ้ยใบมันเก็บมาไหม
เอากระดาษปะ ฝากไว้นี่ก่อน
ใส่กระตาก่อน เบิ่งเก็บซอยกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจังอันนั้นแล้วจังเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งเขาเก็บได้หลายปานใดบัดนี้ เก็บซอยกันสองผัวเมีย เด้ พี่น้อง เขาได้บานได้อะไรบ่ได้ได้จูมได้ ดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะ พอแล้ว เพิ่นซับหน่อไม้เด้อพี่น้อง ก็น่าเพิ่นซับหน่อไม้ อยู่ในป่าอยู่หลุมอยู่ห้วยพุ่น มาฮอดเรือนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้แน่ได้เฮ็ดแน่ก็สิแกงรวมกันแต่ตอนนี้หิวข้าวสิกินข้าวก่อน
เลยจะรอ
จีหล่อก็ได้น้อยหนึ่งสิแกงปนกันก็น่าบอกว่า จะกินแกงแบบใส่เฮ็ดแน่ใส่หน่อไม้แน่ ใส่จีหล่อแน่เพิ่นว่า น้าแม่บ่คะลูก มา
คือว่าเอาไว้ให้อีแม่เอาไปนำบ่แม่
แม่บ่ได้เอาไปซ้ำ ข้าวก่อนพี่น้องหิวข้าวแห้ง ไปแต่เช้าพอได้เฮ็ดน้อยเดียว
ใช้แกงไม่เท่าเห็ดยังกินน่ะล่ะ
ท้อง ล้ำห้อยสะพรพี่น้องเอ้ย ล้ำห้อยสะพรเอาเบิดแล้ว
เฮ้ย ไม่กินแต่เช้าคือหอมเช้า โอ้ สงสัยเพิ่นแบ่งมาให้ลูก เอาบ่ งานทำทาง
หึ
อย่างนี้ ถ้าเราแบ่งไปให้ เอาปลาร้า สบายดีเด้อพี่น้อง อยู่เขากันนะ
ลองท้องก่อน เพื่อต้มหน่อไม้เพื่อสิเจิดเนาะ
เอาวะ อ๋อจะคืออิ่มไว้ สองหน่วยที่สองกับอิ่มนะนะ
ไปละ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกินห้องท้องเพื่อสิต้มหน่อไม้แล้วเนาะ โอเคจ้า